ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อรัตนวดีสุขพัฒน์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อนิว หรือว่าเรียกว่าอานิว จบจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะ ออกแบบนิเทศศิลป์ปัจจุบันเป็นฟรีแลนซ์เป็น animator กับภาพประกอบค่ะ งานชิ้นนี้ตอนแรกพอได้ topic มาเราก็สนใจเรื่องนี้มาก เพราะว่าที่บ้านเคยปักชุดโขนเหมือนกัน แล้วก็วัฒนธรรมเกี่ยวกับนาฏศิลป์ไทยอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าคุ้นเคยกับมันดี แล้วอยากหยิบเรื่องราวเหล่านี้ที่เราเคยคุ้นชินอะออกมาทำอะไรบ้างเหมือนกัน เป็นเหมือนความฝันวัยเด็กเหมือนกันว่า วันหนึ่งเราจะได้เอาวัฒนธรรมที่เราเคยเจอนะ ออกมาทำอะไรในแบบของเราเองเนี่ยพอดีเลยก็เลยโชคดีก็เลยเลือกอันนี้แล้วเจ้าของที่เขาก็ค่อนข้างชอบสไตล์งานที่มันน่าจะเข้ากับเราได้ ก็เลยแบบว่าเป็นจังหวะดีมากแต่วาดภาพธรรมดาอะไรหมายถึงแบบว่าคนธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามันยังเฉยๆไปก็เลยใส่เรื่องเล็กๆน้อยๆลงไปอย่างอันนี้เอาขาตั้งสะดึงออกไปอันนึงแบบว่าไม่รู้ว่าคนจะรู้สึกเปล่านะแต่เราอยากให้รู้สึกว่ามันเหลือขาเดียวแล้วนะที่อยู่ตรงเนี้ยถ้าหายไปอีกขานึงมันอาจจะล้มหายไปได้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบว่าอยากให้คนนึกถึงว่าวัฒนธรรมตรงเนี้ยอาจจะไม่เหลือแล้วนะ เหลือแค่เขาอะที่ยังทำอยู่ เพราะว่าป้าเปียกเป็นเหลือบ้านสุดท้ายที่ยังตรงเนี้ยค่ะ